แม่แพรวแฮปปี้มาแล้วจ้า สำบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้า มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะจ้า ช่วงนี้ก็อากาศร้อน ก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของแน่เด้อค่ะ เป็นใกล้สิเบิดยามร้อนแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อ สองสามมื้อนี่ พายุก็สิมาว่าซั่น ก็สิเป็นหน้าฝน เฮาก็สิได้เย็นชุ่มฉ่ำแน่เนาะ มื้อนี้ก็แม่แพรวก็มีกิจกรรมมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิมาชวนพี่น้องเฮ็ดซอยกันเนาะค่ะ แม่แพรวก็สิลงมือเฮ็ดกิจกรรมที่ว่าก็คือเฮ็ดคอกไก่ คอกไก่เก่าที่เฮาได้อัปเดตแล้วเฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาก็ได้ม้างออกรื้อออก เพราะว่าแม่แพรวก็สิได้สร้างเฮือนจ้า สิเฮ็ดเฮือนใส่หั่นก็เลยจำเป็นต้องม้างคอกไก่ออก บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดคอกไก่หม่องใหม่จ้า ไป แม่แพรวสิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดอยู่หม่องใดจ้า นี่จ้า บริเวณนี้ บริเวณนี้ล่ะที่แม่แพรวสิเฮ็ดคอกไก่นะคะ แม่แพรวก็สิขุดหลุม ขุดหลุมฝังเสา แล้วก็สิเฮ็ดเป็นคอก มีหลังคา แล้วก็มีหม่องให้มันไข่พร้อม คอกไก่เฮาน่ะ อันเก่าก็อยู่พู้นเนาะ แต่ว่าได้รื้อออกอันนี้ก็สิได้สร้างเฮือน นั่นล่ะ โครงหลังคาเฮาน่ะ สิได้สร้างบ้านใส่หั่น บ้านเฮายังบ่แล้วเทื่อ บัดนี้แม่แพรวคิดฮอดไก่แล้วล่ะ ว่าสิถ่าให้บ้านแล้วซะก่อน แล้วค่อยสิเฮ็ดคอกไก่ บัดนี้ถ่าบ่ไหวละ เศษข้าว เศษอาหารเฮาก็มีซุมื้อซุมื้อเนาะ เสียดายเศษอาหารเศษข้าว ก็เลยสิมาเฮ็ดอยู่ตรงนี้ เฮ็ดตรงนี้ แล้วก็จะเอาไก่มาลง แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดบ้านให้เขาซะก่อนจ้า มาลงมือขุดหลุมซอยกันจ้า บัดเนี้ย ขุดได้หลายหลุมละจ้า แต่ว่ายังบ่แล้วดอกเด้อพี่น้อง ขุดได้หลายหลุมละ อ่ะ ขุดต่อ ลุยต่อเฮาบัดนี้ ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หลังจากที่ขุดแล้วก็สิมาตั้งเสานี่จ้า ไม้เฮาก็ได้เตรียมละ เสาก็ได้เตรียมละ บัดนี้สิเอาเสาลงหลุมแล้วจ้า บัดนี้มาซอยกันจ้าพี่น้อง ได้มุงส่วนหลังคาแล้วแหละ บัดนี้แม่แพรวก็สิเอาสังกะสีนี่มาแอ้ม สังกะสีซุมนี่ สิเอามาแอ้มรอบทั้งข้างครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งทั้งเทิงก็สิเฮ็ดเป็นตาข่าย หลังคาก็บ่ได้เฮ็ดหลาย หลังคาสามแผ่น เพื่อที่ให้มันนั่น เอาไว้นอนยามหลบแดดหลบฝน ไป มาแอ้มฝาทั้งข้างวันนี้เฮา แม่แพรวอ้อมตาข่ายเรียบร้อยแล้วจ้ะ เด้ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปจับไก่มานั่น มาปล่อย ฮังก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่แพรวพาเข้าไปเบิ่ง อู้ แดดฮ้อนค่ะพี่น้อง เฮ็ดฮังให้แล้ว นี่ ฮังก็เฮ็ดให้แล้ว ไก่เพิ่นเอามาให้เมื่อคืนนี่ เด้ เฮ็ดฮังให้แล้วนี่ สามฮัง ไปจับไก่บัดนี้ เอาไก่มาใส่ เรียบร้อยเบิดละ นี่ไก่อยู่ในนี่มันแดดฮ้อนพี่น้อง มันมีอยู่ซุ่มเดียว จักโตหื้อป้า เพิ่นเอามาส่งจักโตหื้อ เจ็ดโต เจ็ดโตบัดนี้ มันนั่นน่ะ มันมีอยู่ซุ่มเดียวอยู่นี่ มันก็เลยแหย่กัน มันก็กัดกันจิกกัน เห็นไหม นี่ มันฮ้อน อากาศมันฮ้อนนำแน่เด้ นี่ ไปอีหล่า เข้าไปอยู่ในบ้านลูก แม่เฮ็ดให้ละ ทั้งหมดเจ็ดโต อันสิจับเทื่อละโตสองโต ไป จับซอยกันจ้า ตัวแรก เข้าไปอยู่บ้านลูก เข้าไปอยู่บ้าน เฮ็ดคอกให้ละ เข้าไปอยู่บ้าน เข้าไปอยู่ในบ้าน อยู่ในนี่แล้วลูกเด้อ หลังคาก็มี ฮ่มก็มี เดี๋ยวแม่เอาข้าวกับน้ำมาให้ ได้ละห้าโต ยังอีกสองโต ไปจับต่ออีก โอ้ อากาศก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย อีโตนไก่กับอีโตน มันอยู่ในซุ่มมัน เจ็ดโตอยู่ในซุ่มเดียว มันนี่มันนั่นแหย่กันโพด มันก็กัดกันตีกันเนาะ ไก่มันใหญ่แล้ว ความเป็นหนุ่มเป็นสาว เหลืออีกสองตัว นี่ ไปลูกไป ไปอยู่บ้านใหม่ลูก นี่ เหลืออีกสองตัว ไปลูกไป ตัวที่หกกำลังไป นิดเดียวลูก เปิดประตู ไปลูก ไปเด้อ ไปหาหมู่คุณ ตัวสุดท้าย เดี๋ยวเปิดประตูก่อน นี่ เข้าไปเด้อลูกเด้อ ไปหาหมู่เด้อ หมู่อยู่พู้น ไป ไปละ ครบละ เจ็ดตัวละ เดี๋ยวไปเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินเด้อ เอาอีหล่าคำแพง แม่เอาข้าวเอาน้ำมาให้กินแล้วลูก กินน้ำเด้อลูกเด้อ เอาน้ำไว้ให้มันกินก่อน อากาศมันร้อน นี่น้ำเด้อลูกเด้อ อืบ เศษอาหาร อ่ะ โอเค ภารกิจเฮ็ดคอกไก่เลี้ยงไก่ เฮาก็เสร็จเรียบร้อยละ อยู่ในบ้านอย่าออกไปเด้อลูกเด้อ มันมีหมา เดี๋ยวหมาสิไล่กัดเอา อยู่แต่ในบ้านเด้อ มันปลอดภัยละ โอเค โอเค เดี๋ยวมันหิวมันก็มาหากิน มันมีเศษข้าวเศษอาหาร กินซะลูก กินซะ เดี๋ยวแม่สิออกไปก่อน เดี๋ยวมันสิย้าน อ่ะ ปิดประตูไว้ ปิดประตู เดี๋ยวมันสิออก กอไว้ เออ กอไว้ อย่าออกมาเด้อลูกเด้อ มันมีหมา เดี๋ยวหมาสิกัด โอเค กินซะลูก กินซะ เดี๋ยว มันพากันกินข้าว มันหิว โอเคค่ะ ภารกิจมื้อนี้แม่แพรวกะเสร็จเรียบร้อย เฮ็ดหลายมื้ออยู่ดอก คอกไก่ก็ได้ มื้อนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ อากาศร้อน อากาศร้อน ไป แดดร้อน เข้าฮ่มก่อน สำหรับคลิปนี้แม่แพรวก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สิไปเซามีแฮงก่อน ร้อนหลาย คลิปหน้าเฮามาติดตามเบิ่งกันใหม่ว่าแม่แพรวสิมีกิจกรรมอีหยังมาชวนพี่น้องเฮ็ดซอยกัน จ้า ไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ